สวัสดีครับ นี่ ก็ ป้ายทะเบียนนะครับ นี่นะครับ กำลังดูดไฟล์ออกมานะครับ
หนังเนี่ยเป็นชั่วโมง
นี่นะครับ
เมื่อกี้ผมกับแกนลืมบี่อกนะว่าเปิด
น โคตรเท่ครับ
ว่าคนในเชียงใหม่เปิ้นขยะผมเลยได้แนะนำไปที่
ดูดไฟล์ออกมานะครับ ใช้เวลาอยู่ 30 นาทีนะครับ แต่ถ้า เวลาอัดนะครับ ใช้เวลาอัด 10 วินาทีนะครับ เพราะว่า ดูดกับอัดมัน แตกต่างกันนะครับ ดูดมันจะใช้เวลานานกว่า แต่ถ้าอัดมันจะใช้เวลาเร็วนะครับ นี่ อันนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนอัดไฟล์เข้ารถนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าอยากได้ ต้นปุ้งปั้ง แล้วก็ กลางปุ้งปั้งนะครับ นี่นะครับสเต็ปนี้นะครับ บอกเลยครับหูดับแน่นอนครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถาม ทางแชทได้นะครับ เพราะว่าผมจะ บอก รายละเอียดเรื่องราคาแต่ละรุ่น อยู่หน้า เฟซของผมแล้วนะครับ ว่าแต่ละรุ่นทำอยู่ราคาตะใด ก็ มอไซค์รถยนต์นะครับทำได้หมดนะครับ อยู่ที่ลูกค้าอยากได้นะครับ อยากได้แบบไหนสเต็ปไหนนะครับ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้ครับ ราคาเป็นกันเองนะครับผม ถ้าอยู่ไกลนะครับ สามารถออกไปหาได้ครับ มีบริการนอกสถานที่นะครับ กะถ้า ไกล ผมมีก้าน้ำมันนะครับ แล้วแต่ระยะทางนะครับ แต่ถ้าใกล้กะ คิดแค่ค่า remap นะครับ อย่างคันนี้นะครับ อยู่ 3,500 บาทนะครับ ถ้ารถลูกค้ารุ่นไหน เข้ามาดูในหน้าโปรไฟล์ผมก็ได้ครับ ผมจะบอกราคาแต่ละรุ่นให้แล้วว่ารุ่นนี้ตะใดรุ่นนี้ตะใดนะครับ ทำได้หมดนะครับ มอไซค์รถยนต์นะครับ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ ผมเอารถลูกค้าออกไปลองนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ดูเดี๋ยวดูทรงผมครับ หวาดเสียวดีนะครับเพราะว่ารถมันพุ่งเนาะเราบ่ได้สัมผัสกับรถมอไซค์ ที่มันซีซีเยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นกระบะมากกว่านะครับ ก็ นี่นะครับ ดูทรงผมนะครับ ปิวว่อนๆนะครับ ก็ระหว่างมอไซค์กับกระบะนะครับก็อยู่กันคนละ feel ครับ ส่วนมากกระบะนี่ถ้าอยากถ้า remap เอียงอ่ะ มันจะ แตกต่างกว่านะครับ มอไซค์ก็แล้วแต่คนชอบครับ ใผชอบแบบไหนนะครับ ตักแชทเข้ามาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดเอียงนะครับ หรือจะหื้อไปหานอกสถานที่นะครับ ก็ลองแชทเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับ
ลองมาลอง
เอาเปิดดีนะครับ
ฮะ อะไรอะ ลองเลย
ครับ ลอง ไม่คิดไม่ออกเลย
ได้กัด โอเคครับ ลองรถนะครับ ลูกค้าอยากได้ปุ้งปั้งนะครับ รอบต้นรอบกลางนะครับ ผมจัดให้ครับ ใจครับ เอ้ย รถเยอะมาก อย่างเท่ ชาวบ้านยิงหัวแล้วกูว่า เสียงดังรบกวนขอสุมาอภัยเนอะ
ดูถ่ายก็ต้องถามผมก็ได้นะครับ